นี่ค่ะ เป็นครอบครัวเลย นี่ โอ้ อันนี้สวยค่ะทุกคน ขาวอวบ เห็นไหม เนียนมากเลย ซุกอยู่กันเป็นพุ่มๆ อยู่ใต้ไอ้กอมูสนี่เนาะ นี่ค่ะทุกคน งามจน อวบสวยค่ะทุกคน ขายาว สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พาทุกคนเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นเนินนะคะ เห็นวิวไหม วิวข้างหลังนี่ ตอนนี้เราอยู่บนเนินเขานะคะ วิวข้างหลังนี่เป็นทะเลนะคะ ทะเล เดินขึ้นมาบนเนินเขา อากาศร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ อากาศร้อน แต่เราก็ไม่อยากบ่นว่าร้อนนะคะ ร้อนดีกว่าหนาวค่ะ เป็นคนไม่ชอบอากาศหนาว ขอให้ร้อนดีกว่านะคะ เพราะหนาวสวีเดนก็หนาวเกิน หนาวทรหด ใกล้จะถึงป่าแล้วนะทุกคน ตอนนี้พาทุกคนมาหาเห็ดอีกแล้ว ก็ไม่รู้นะคะว่าวันนี้เราจะได้เห็ดกันไหมนะคะ มาลุ้นเอา ก็มาดูเพราะป่ามันแห้งเนาะทุกคน แต่ก็อยากมาดู เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปดูป่าอีกป่าหนึ่ง ก็พอจะได้เห็ดผึ้งมาเนาะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวมาดูอีก มาดูป่านี่ว่ามันจะมีเห็ดผึ้งออกหรือยังนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยค่ะทุกคน ไปป่าด้วยกันเลย มาเจอดงเห็ดหนังไก่เด้อค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ นู่น นู่นค่ะ แล้วก็ตรงนู่นด้วยนู่น ตรงนู่นแล้วก็ข้างในนู่นด้วย เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปนะคะทุกคน นี่ดอกอย่างใหญ่เลย ดอกใหญ่เลยค่ะทุกคนนี่ แล้วก็ โอ้ย ยุงกัด นู่นค่ะทุกคน นี่ค่ะ เจอดงเห็ดหนังไก่ นี่ค่ะ ยาวมานี่เลย เก็บเลยค่ะทุกคน อันนี้ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่มากค่ะ โอ้โห ขาลึกด้วย โอ้ นี่ค่ะทุกคน ดอกใหญ่มาก อันนี้อีก นี่ งามงามค่ะทุกคนนี่ เอาวางไว้ก่อน นี่ มีอีกค่ะนี่ ไม้ทับไว้นี่ แป๊บเดียวค่ะทุกคนนี่ ได้เยอะแล้วเด้อ มันอยู่ในไอ้พุ่มของต้นสนเด้อค่ะทุกคน เก็บยากยาก โอ้ ดอกนี่ใหญ่ กี้มาแป๊บเดียวก็ได้เห็ดหนังไก่จะเต็มถังแล้วนะคะทุกคนนี่ เห็ดหนังไก่ค่ะ กำลังอ่อนๆ กำลังน่ากินเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะคะทุกคน มันมีรอยเก็บเห็ดเยอะมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะเหลือเห็ดให้เราเก็บไหมนะคะทุกคน ก็ดูกัน ช่วงนี้มันโควิดนะคะทุกคน แล้วเขาอยู่บ้านกันเยอะนะ คนสวีเดนน่ะ เขาทำงานอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็อยู่บ้านกันเยอะ ปีนี้น่ะ เก็บเห็ดรู้สึกว่าเก็บเห็ดไม่ทันคนอื่นเลยจ้ะ ต้องออกมา บางคนเขาอยู่บ้านใกล้ๆ ป่าตรงนี้นะทุกคน เขาออกมาแป๊บเดียวเอง เองเก็บเห็ดไม่ทันเขาเลย ป่าที่ว่าป่าที่ปีที่แล้วที่เองเก็บเห็ดเยอะๆ เห็ดสวยที่สุดนะ เองว่า อุ้ย เห็ดสวยมากเลย ป่านี่เห็ดสวยที่สุด เองกะว่าปีนี้นะเองจะไว้แบบ เอาไว้เก็บให้หนำใจเลยนะคะทุกคน มาไม่มีเห็ดเลย ไม่มีเห็ดผึ้งจักดอกเลยจ้ะ มันมีรอยคนมาเก็บไปแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย เสียดายมาก ปะ เราเดินต่อกันค่ะ เวลามาป่าคนเดียวก็รู้สึกวังเวงนะคะทุกคน อะไรมันก็เงียบไปหมดเลยอะ ได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก รู้สึกกลัว วันนี้มาป่าคนเดียวนะคะ ไม่มีใครมาเป็นเพื่อน ก็จะเดินเข้าไปดูตรงนั้นก่อนค่ะ สักนิดหนึ่ง คนเรามาเจอเห็ดหนังไก่อย่างงามเลยจ้า สวยมากเลยทุกคนนี่ ดู ดอกกำลังงามเลยจ้ะ เรียงกันสี่ สาม สี่ ห้าดอก นี่ด้วยนี่ มันขาดน้ำนะคะทุกคน จะดูมันแห้งๆ นี่ด้วยค่ะนี่ แล้วก็นู่นด้วยนู่น นู่นค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคน เห็ดหนังไก่ นี่อีกค่ะนี่ อยู่ในซอกไม้ นี่ด้วยค่ะทุกคน กำลังจะขึ้น นี่ นี่ เดี๋ยวเก็บกันเลยนะคะ เก็บตรงนี้ก่อนเลยค่ะทุกคนนี่ ดอกใหญ่ๆ งามๆ นะคะ เอาตรงนี้ก่อนเลยจ้ะ นี่ สวยๆ ค่ะ สงสัยวันนี้เองจะได้แต่เห็ดหนังไก่ละค่ะทุกคน เพราะว่าไม่เห็นเห็ดผึ้งหวานจักดอกเลย ยังไม่เห็นเห็ดผึ้งหวานจักดอกเลยนะ มีแต่ดอกเน่าๆ ค่ะ อันงามๆ เขาก็เก็บกันไปหมดแล้ว เหลือแต่อันเน่าๆ แหละที่เขาไม่เอา เราก็เลยคิดว่าวันนี้สงสัยเราจะได้แต่เห็ดหนังไก่แน่นอนค่ะทุกคน นี่ดอกนี้ใหญ่ ดอกนี้ใหญ่สวยค่ะ นี่ ดู ก็ได้จะเต็มกระแป๋งแล้วเด้ค่ะนี่ ดอกนี่ สวยนะคะ ขาขาด เห็ดหนังไก่นี่เอาไปผัดกะเพราอร่อยเด้อค่ะทุกคน ดูมันอยู่ตามซอก นั่น มันอยู่ในซอกไม้ ผัดกะเพราอร่อยเด้อค่ะทุกคน แกงต้มยำก็ได้ ต้มยำไก่อร่อยอร่อยซะ เห็ดหนังไก่อะ มันจะกรุบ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 นะคะ เก็บไปฝากเพื่อนเมื่อปีที่แล้ว เพื่อนชอบ เพื่อนบอกอร่อยจังเลยเห็ดหนังไก่นี่ ดูค่ะ นี่ขานี่งามๆ ดอกอ่อนๆ ดอกกำลังอ่อนๆ โอ้ย ติดหญ้ามา นี่ค่ะทุกคน ดูขาเขาสวยนะ ขานางงาม งาม โอเค ได้เยอะแล้วนะคะทุกคน อีกค่ะนี่ เห็ดหนังไก่ กรุบกรุบ ต้มยำไก่ ผัดกระเพรานะคะ อุ้ย อันนี้ขาใหญ่ คน อันนี้ขาใหญ่ อู้ จะได้ไหม นี่ค่ะ เป็นครอบครัวเลย นี่ เดี๋ยวไปตัดขากลับบ้านเด้อค่ะทุกคน ในป่าไม่อยากนั่ง ไม่อยากนั่งที่เดิมนานๆ น่ะ เห็บมันจะกระโดดเกาะเอา ต้องขยับตัวบ่อยๆ ต้องเดิน เลยว่าเดี๋ยวไปตัดขากลับบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเห็บ เห็บมันหลายนะ โอ้ย อุ้ย งาม อุ้ย อันนี้งามค่ะทุกคนดู เนียนขางาม โอ้ อันนี้สวยค่ะทุกคน ขาวอวบ เห็นไหม เนียนมากเลย สวยค่ะดอกนี่ เนี่ย ดอกน้อยๆ โอ้ย ตรงนี้อีกดอกนึง ดอกน้อย ตรงนี้อีกค่ะดอกหนึ่ง หญ้ากลบไว้ หญ้าบัง นี่ด้วย นี่ นี่ด้วยค่ะ ดอกน้อยๆ เสียงขาเห็ดเนาะ เปราะเปราะ มันมีคนมาเก็บไปแล้วค่ะทุกคน เห็นรอยเลย เห็นรอยไหมนี่ที่เขามาหักไปเนี่ย เขามาเก็บไปแล้ว เห็นไหมนี่ เนี่ยค่ะนี่ รอยที่เขาหักไปแล้ว เขาเก็บไปแล้วนะคะ เนี่ยมันมีคนมาเก็บป่านี่แล้วด้วย อันนี้เองก็มาเก็บแบบเหลือเดินจากเขานะ เหลือเดินก็จะได้เต็มคุเหมือนกันนะทุกคนดู เห็นตรงนี้ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ สองดอกเด อุ้ย อันนี้ขายาว ตรงนี้ดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ อู้ มันก็มาซุกอยู่เนาะ ซุกอยู่กันเป็นพุ่มๆ อยู่ใต้กอมูสนี่เนาะ นี่ค่ะทุกคน งามจน อวบสวยค่ะทุกคน ขายาว นี่นี่นี่ เห็นตรงนี้อีกแล้วนี่ นี่ ดูใบบลูเบอร์รี่ปิดไว้ นี่ค่ะทุกคน กำลังละอ่อน โอ้ย ยุงกัดหน้าผาก ยุงกัดหน้าผากเมื่อกี้นี่ เข้าป่าไม่ได้เบื่ออะไรดอก เบื่อยุงกับเห็บ โอ้ย ทุกคนดู เจอเห็ดผึ้งหวานดอกเดียว ดอกที่เขาพากันมองไม่เห็นนะเองนี่นะ ดูอะ ไอ้นี่ก็กินไปเลย ทากก็กินไปตั้งเยอะแล้วเด้นี่ แต่ก็เก็บได้ค่ะ มันยังน้อยๆ อ่อนๆ อยู่เลยทุกคนดู งามจังนะค่ะทุกคนเห็นไหม ดอกอวบๆ งามจังนะทุกคน โอ้ย ตก อุ้ย นางก็สวยเดี๋ยวไปตัดไอ้บอนทากมันกินออก อยากเจออย่างงี้อีกจัก 10 ดอกไม่ได้นี่เนาะ ทำไมมาไม่ทันเขาค่ะ เห็นรอยเขาเก็บทิ้งกันไว้เยอะแยะเลย นี่ ได้เห็ดผึ้งดอกหนึ่งแล้วเด้อค่ะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหมนี่ มีคนเข้ามาเก็บน่ะ เห็นไหม เข้ามาเก็บ เข้ามาหัก หักเห็ดทิ้ง เห็นแต่ขา เห็นแต่หัวเต็มป่าไปหมดเลยน่ะ เอ็งมาไม่ทันเขา เขามาเก็บเห็ดไปจนเหลือแค่นี้แหละ เห็ดผึ้งหวานนะ ไม่เห็นเลยอะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ คอยดูว่าจะได้อีกไหม คนดูมาเจออันนี้มันก็เน่าแล้วค่ะทุกคน ดูหัวมันอะ แต่ไม่รู้ขามันกินได้ไหมเด้อ เน่าจนค่ะทุกคนดู ดอกงามๆ เขาก็เก็บไปหมดแล้วจ้ะ อันนี้เหลือแต่ดอกเน่าๆ แล้ว ขึ้นรา ถ้าเป็นขาวๆ แบบนี้ขึ้นรานะ กินไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นโรค เดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาล ดูว่านี่ เหลือแต่ซากเห็ดผึ้ง อ๋อ มาเจอเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายอีกพันธุ์หนึ่งเด้อ ที่ไม่ใช่หัวส้ม เห็ดผึ้งขาลายพันธุ์หัวสีน้ำตาลนะทุกคน นี่ ดอกกำลังน้อย กำลังแกงอร่อยเด้อค่ะนี่ ดู เห็ดผึ้งขาลาย ดอกน้อย พันธุ์นี่ดอกมันก็จะประมาณนี้แหละนะคะทุกคน แต่มันยังไม่บานนะ มันเป็นหัวสีน้ำตาลเด้อ ไม่ใช่หัวสีส้มพันธุ์นี่ <coughs> ได้เห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่งจ้ะทุกคน ไป เดี๋ยวไปต่อ ดูต่อ แต่เองก็ได้หลายอยู่ค่ะทุกคน วันนี้เห็ดหนังไก่ก็จะเต็มกระแป๋งเลย แต่อยากได้เห็ดผึ้งนะ ยังไม่ค่อยได้เก็บเห็ดผึ้งเลยปีนี้นะ มาเจอเห็ดตักหนังไก่ใต้ต้นสน แห้งๆ นู่นอีกดอกหนึ่งจ้ะนู่น นี่จ้ะทุกคน หลายดอกเลยในพุ่มเดียว มาเจออีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะ ว่าจะกลับบ้านแล้วเด้อ ถอดถุงมือออกแล้วค่ะทุกคน ค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาเห็ดไปตัดขากลับบ้านนะคะทุกคน เอาเห็ดไปตัดขาที่บ้านเนาะ เดี๋ยววันนี้ยังไงก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ลูกกินนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ได้เห็ดเยอะ เห็นไหมคะทุกคนนี่ เต็มถังอยู่นะคะ นี่เห็นไหม เห็ดเต็มถังอยู่นะคะ วันนี้ก็ได้เห็ดเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปตัดขาเห็ด ทำกับข้าวให้ลูกกันกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย